สำหรับวิดีโอนี้เราจะมาดูปฏิกิริยาของ aromatic ไฮโดรคาร์บอน เมื่อ aromatic ไฮโดรคาร์บอนเกิดปฏิกิริยากับสารละลายโบรมีน เราจะเรียกปฏิกิริยาว่าโบรมิเนชัน ซึ่งจะต้องใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาก็คือเป็นอาจจะเป็นพวกเหล็กหรือเป็นอลูมิเนียมคลอไรด์เฟอริกคลอไรด์หรือว่าเฟอริกโบรไมด์นะคะ ตัวนี้นะคะจะสังเกตเห็นว่าปฏิกิริยา 4.8 4.9 แล้วก็ 4.10 นะคะ สิ่งที่เหมือนกันของ 3 ปฏิกิริยานี้ก็คือมีโทลูอีนเป็นสารตั้งต้นทั้ง 3 ปฏิกิริยาเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เหมือนกันก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ยมี 2 ตัวนะคะทั้งหมดเลย 2 ตัว นอกจากนั้นแล้วเวลา ตัวของผลิตภัณฑ์เนี่ยเวลาที่ตัวที่มาเกาะ ก็จะเกาะที่ตำแหน่งเดียวกันก็คือ ตัวแรกเกาะที่ตำแหน่งที่ตรงกันข้ามกับตัวของโทลูอีน นะคะอีกตัวหนึ่งจะเกาะที่ตำแหน่งที่ชิดกับโทลูอีนเลยคาร์บอนที่ชิดกับโทลูอีน ตัวนี้ก็เช่นกัน ไนเตรชันก็เช่นกัน เกาะตรงข้ามแล้วก็เกาะชิดนะคะ ซัลฟูริกก็เช่นกันเกาะตรงข้ามแล้วก็เกาะชิดตัวนี้ก็คือสิ่งที่เหมือนกัน ทีนี้มาดูสิ่งที่แตกต่างกันนะคะ แน่นอนว่าปฏิกิริยาโบรมิเนชันเนี่ยมันก็ต้องทำปฏิกิริยากับโบรมีนใช่ไหมคะ ตัวที่มาเกาะเนี่ยก็จะเป็น Br ตัวเดียวนะคะไม่ใช่ Br2 นะตัวนี้ผิดนะคะไม่เอา ตัวนี้ก็เช่นกัน Br ก็เกาะตรงข้ามแล้วก็เกาะชิดนะคะดังนั้นเกิดผลิตภัณฑ์ขึ้น2ตัว ถัดมาก็คือไนเตรชันไนเตรชันก็คือการทำปฏิกิริยากับกรดไนตริกโดยจะมีกรดซัลฟูริกด้วยนะคะ ทีนี้ตัวที่มาเกาะก็คือ NO2 นะคะ ที่ ตำแหน่งที่ตรงกันข้ามแล้วก็ตำแหน่งที่ติดกัน สุดท้ายก็คือ ซัลโฟเนชันนะคะซัลโฟเนชันก็ จะเป็นการทำปฏิกิริยากับกรดซัลฟูริกนะคะก็จะตัวของ SO3H ตัวเนี้ยก็จะมาเกาะที่ตำแหน่งตรงกันข้ามแล้วก็เกาะที่ตำแหน่งที่ติดกับ ตัวของหมู่เมทิลของโทลูอีนนะคะ ดังนั้นในการอ่านปฏิกิริยาเคมีการอ่านหนังสือไม่ว่าวิชานี้หรือวิชาใดก็ตามเราก็ควรจะดูความเหมือนความแตกต่างเป็นการอ่านแบบวิเคราะห์มันก็จะทำให้เรา ช่วยในการจำได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าตัวของวงเบนซีนเนี่ย สารตั้งต้นมีวงเบนซีนสารผลิตภัณฑ์ก็มีวงเบนซีนทั้งหมดเลยนะคะห้ามลืมเขียนนะคะถ้าลืมเขียนก็ จะไม่ถูก